สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูง่ายๆกันนะคะ ไข่เจียวเต้าหู้3สีค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็มีแค่ไข่ไก่ เต้าหู้ไข่ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ชามผสมค่ะ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 5 ฟองนะคะ ทานกันเยอะหน่อยค่ะ เมนูนี้ที่เราเรียกว่าไข่เจียวเต้าหู้3สีเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเราจะใช้เต้าหู้ไข่ทั้งหมด3สีด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้ไข่ผสมแครอท เต้าหู้ไข่ผสมบรอกโคลี แล้วก็เต้าหู้ไข่ผสมข้าวโพดค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ น้องๆหนูๆจะชอบมากๆเลย เพราะว่าเด็กบางทีเขาก็เบื่ออาหารเนาะ เราก็เพิ่มสีสันเข้าไปนะคะ เด็กๆก็จะสนุกกับการทานข้าวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ พอดูว่าละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ปรุงรสนี่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ วันนี้เราก็จะใส่เป็นซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ แต่ให้ใส่นิดเดียวนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่เจียวจะไหม้ได้นะคะ ถ้าเกิดเด็กๆทานพริกไทยได้ก็ให้ใส่พริกไทยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ต้นหอมซอยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ไข่ค่ะ คราวนี้ก็ แค่คนเบาๆนะคะ ไปค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราใช้ไข่เจียวทั้งหมด 5 ฟองค่ะ รอจนน้ำมันเดือดเลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ ถ้าไข่เราเยอะนะคะ ให้ทำการ เจาะด้านล่างเขานะคะ มันจะได้สุกเสมอกันค่ะ พอดูว่าไข่ด้านล่างสุกดีแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการพลิกกลับไข่ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลย เตรียมนำขึ้นใส่จานเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวเต้าหู้3สีนะคะ เมนูนี้เด็กๆน้องๆหนูๆจะตื่นเต้นกับการที่มีสีสันนะคะ ในไข่เจียวเมนูโปรดของเขานะคะ รวมถึงผู้ใหญ่นะคะ ก็ชอบทานมากๆ ลองทำกันดูค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ